สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะช่างนังออนทัวร์ครับ <coughs> วันนี้มาดูรถหล่อทีมงานปรีชารุ่งเรืองนะครับ นี่เป็นเดก้าเสียนุนะฮะ ถือว่าจัดเต็มนะฮะ คันนี้อายุรถก็ประมาณเกือบสิบปีได้นะฮะ คันนี้ใช้แม็กล้วนครับล้อนะกระทะเป็นแม็กครับ นี่ก็รถเสียสมเจตนะ สุดหล่อ พวดนะพวดนะพวงประเทศ คันนี้เป็นหัวท็อปนะครับ ไฟหน้าฟีนอนนะฮะ เสียสมเจตครับคันนี้ โอ้ฝุ่น โคตรละเยอะเลยครับ <laughs> นี่ก็เดก้าเจ้าวาดครับ โอ้เงาวิ่งเลยกระทะนะ ลงใส่ ลงใส่
นี่ลงมาถู
แมน
เป็นยัง
ฮะ
มาอย่างอันนี้ เอาไปใส่
ลงทาง
ทางไหน
ในเฮือน จอดรถ
ทองคำมา
ไปสามรถนะ นี่นะฮะตัวช่วยให้เบรกอยู่ครับซาลาเปาเบรกนะ หกล้อแถวบ้านก็ใส่กันเยอะครับ ใส่ทุกคันนะฮะ ท่อวนน่าจะเหลือคันนี้คันเดียวเนี่ย <laughs> ก็ตัดทิ้งมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่รถจะอ้วนครับ ตัดทิ้งมาแล้วครับท่อวนเนี่ย ใช่ครับเสือ
ส่วน
เจ้าของรถจะพาแฟนมาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่รถเสียอ้วนครับ ตัดทิ้งมาแล้วฮะ มองก๋วยเตี๋ยวสองใบครับสิบสองหรือสิบห้านิ้วตรงนี้เนี่ย เดิมๆหมดแล้วครับ ฝุ่นตะลุบเลยฮะ นี่ครับรถผม จะมาเอาดินครับหนึ่งเที่ยวพอครับ เป็นลงถนนนะฮะ ถนนข้างทาง ที่จอดรถ มาดูคันนี้ครับ ว่าคนขับจะหล่อแค่ไหนเนี่ย ดูรองเท้าก็รู้ครับ นี่ครับเดิมๆร็อกกี้ครับ ร็อกไม่มีวันตายนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ